สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนมาเล่น The Mercenaries ครับ ซึ่งมันอยู่ใน Resident Evil 4 นะ ไอตัวเนี้ยเป็นเหมือนแบบส่วนเสริมที่เอาไว้แบบเล่นยิงอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็ต้องบอกว่า สามารถโหลดได้ฟรีนะครับ ถ้าใครที่มี RE4 อยู่แล้ว คือตอนนี้ผมเล่นได้แบบ S บวกทุกอันเลยเว้ย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมานั่งเล่น Leon ก่อน เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกในแต่ละ character แล้วก็แต่ละ map นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ S บวกเนี่ย มาลองดูว่ามันเล่นยังไง คือจริงๆอ่ะ ขอแค่ให้เราอยู่ได้ครบเวลาแล้วก็ kill ครบ 150 ตัว เราก็ได้แล้วเว้ย S บวกนะครับ แต่แต้มเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจนะ ตอบไม่ได้ แต่จะเกินล้านแน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าเราทำ combo ต่อเนื่องได้เยอะแค่ไหนด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนแรกเราไปไล่เก็บพวกที่เป็น ไอ้นี่ก่อน เวลาก่อน วงกลมสีเขียวก็คือเวลา อาจจะเริ่มจะเก็บยาแล้วก็เก็บเวลา เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว combo มันเริ่มนับ ก็ลองสังเกตดู เพราะว่าบางตามันก็ วงกลมมันไม่ได้อยู่ที่เดิมอะ เอ้าไอ้เหี้ย <laughs> ใจเย็น เดี๋ยวตอนแรกยังไม่คิวนะ เดี๋ยวขอ วิ่งเก็บก่อน โอ้เชี่ยป้า มันมีสีเขียวอีก2อัน ไอ้สีเหลืองนี่เป็นอันตินะ เดี๋ยวผมไล่ยาให้ครบกันนั้น เฮ้ยไอ้นี่ขอคิวแล้วกันนะ คือถ้าเราเตะมันจะตายเลยเว้ย โอ้ยเชื่อ คือ Leon มันมี2ร่าง รู้สึกว่าร่างเนี่ยเล่นง่าย แล้วก็ยิงไก่ เราจะได้ไข่มา ซึ่งไข่ก็ถือว่าดีอ่ะ มันได้50,000แต้มนะครับ อุ้ยเชี่ย ยิงไม่โดน เนี่ยเห็นทางขวาใช่ป่ะ มันจะมี combo ขึ้นอยู่นะครับ เราก็พยายามเลี้ยง combo ให้มัน ยังอยู่อะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาเราคิวไปเรื่อยใช่ป่ะ มันจะมีเลขคิวขึ้นทางซ้ายมือ แล้วมันจะมีบอกว่า บอสตัวไหนมา ผมต้องยิงแล้ววะ โอ้เชี่ยหมดแล้วอะ combo ผมอะ แย่ละ เริ่มใหม่ <laughs> ใจเย็นเว้ย <laughs> แม่งใกล้เกิน เล็งไม่ถูก ขอวิ่งกันนะ โอ้โอ้ ใจเย็นปะ เชื่อผมยิงไม่โดนเลยว่ะ หลายเม็ดแล้วอะ เอาละ shotgun ยิงแม่ง คือจริงๆเมื่อกี้ถ้า ไม่งกกระสุน shotgun เราก็จะ ได้ combo ต่อตอนที่อยู่ด้านบนนะ เดี๋ยวเวลามันครบ30 คิวปุ๊บมันน่าจะไอ้นี่นะ มันน่าจะมีบอสตัวแรกมาอ๋อ25ว่ะ เราสามารถกด control ครับแล้วก็ใช้ ulti ได้ อยู่ไหนวะ ผมรอวัวอยู่ โอ้ หายไปไหนแล้ววะเนี่ย ไม่มาเว้ย อ๋ออยู่นั่นน่ะ คือถ้าเราใช้ ulti ของ Leon มันจะ วิ่งเร็วขึ้น ไม่ใช่ขอโทษ คือมันทำทุกอย่างเร็วขึ้น เปลี่ยนกระสุนหรืออะไรก็เร็วขึ้น เดี๋ยวขอเก็บ ulti ไว้ก่อนนะ ขี้เหนียว เพราะรู้สึกว่าวัวมันยังไม่ยากมากเดี๋ยวมันจะเริ่มมีพวกเลื่อยมันยาก อู้ เพิ่งผ่านไป40ตัวเองว่ะ คือถ้าเราคิวใช่ป่ะมันก็จะได้เวลาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ก็พยายามแบบ อย่างที่บอกพยายามเลี้ยง combo ไว้ แม่งโยกหลบ ตายเหรอไม่น่าตายนะ วุ่นวายจัด แปลงร่างทุกตัวเลยเหรอ มันเกินไปหน่อยเปล่า โอ้ ชิต เดี๋ยวผมรอใช้อันติกับไอ้เลื่อยเนี่ย มีคนข้างหลังวะ หรือว่าเลื่อยมันอยู่ด้านหลังวะ เสียงแม่งอยู่ทางขวา <laughs> ใจเย็นใจเย็น <laughs> มันไม่มาว่ะไอ้เลื่อยอ่ะ มึงอยู่ไหนเนี่ย ออกมาละมาละ โอเค ไปละ คือทุกอย่างมันจะแรงขึ้นด้วยถ้าเข้าใจไม่ผิด ก็คือช่วงนี้เราก็พยายามเปลี่ยนกระสุนอะไรให้ครบ ว้าว เฮ้ยเชี่ย ไม่โดนเลยเหรอ วุ่นวายชิบหาย โอ้เฮียธนู <laughs> โอ้โห ป้าใจเย็น เดี๋ยวผมผสมยาแบบ เดี๋ยวธนูแม่งอยู่ข้างบนอ่ะ เก็บคนอื่นกันแล้วกัน เดี๋ยวเราอาจจะวิ่งวนนิดนึงนะ ตามสเต็ป65ว่ะอ๋อแต่ว่าเราคิวไป77เพราะว่าเมื่อกี้ คอมโบเราหลุด ไอ้พวกเครื่องระเบิดแม่งน่ารำคาญนะ เอ้ามึงก้มหลบทำไมอะ <laughs> อยู่ไหนวะไอ้ระเบิด แต่คือมันเยอะก็จริงใช่ปะแต่ว่ายังดีที่ เหมือนระดับความยากมันไม่ได้แบบ ยากเท่าตอนที่เล่น professional ไม่งั้นตายแล้ว อันนี้เป็นป้าเลื่อยวะ อู้ระเบิด เหมือนบอทมันก็ยังมีความช้าอยู่บ้าง อู้ไม่ตายด้วยแย่ละ เฮ้ยมันลงปะ <laughs> ยังไม่ลงนี่หว่า แป๊บแป๊บ โอเคลงละ วุ่นวายเกิน เอ้ผมขอเป็นกระสุนอันนี้แบบ มันมีระเบิดด้านหลังเรา แต่รู้สึกว่าแมปนี้ง่ายสุดเว้ย เพราะมันเป็นด่านแรกใช่ปะ ด่านที่ยากสุดน่าจะเป็นด่าน ที่มันกว้าง ด่านสุดท้าย เอ้าขึ้นบันไดเฉย เดี๋ยวไปเก็บไอ้ธนูแบบมีปะไม่มี แม่งลงมาเฉย อืม วุ่นวายจัด เดี๋ยวเราจะเก็บไอ้ตัวระเบิดไว้ก่อนแล้วกันเผื่อแม่งเคลื่องใส่เพื่อน โอ้เกือบไปโดน เฮ้ยใจเย็น เดี๋ยวบอสมันจะมาอีกทีตอน130ไป เช่นนี้ไม่ได้แล้วมันใกล้เกินละ มาหน่อย โอ้เต็ม แต่ยาผมยังเหลือฮะ แล้วมึงโยก ขอเคลียร์กระสุนไรเฟิลหน่อยนั้น อย่าบอกนะว่าอ๋อ <laughs> คิดว่าแม่งมาข้างๆ อู้ อู้เชี่ย แย่ละ คือเลื่อยแม่งโดนทีเดียวตายถ้าเข้าใจไม่ผิด เอาหมดแล้ววะ <laughs> มัวสัตว์ <laughs> โอ้ โอ้โอ้โอ้ กดหลายอย่างพร้อมกันจัด กินยากันแล้วนะ เดี๋ยวซวย เหลือ5ตัวว่ะอีก5ตัวครบละ มึงเอาระเบิดไปกินปะ เหลือลุงคนนี้คนสุดท้าย150 คนนะครับ ได้138 combo เดี๋ยวลองดูว่าได้แต้มเท่าไหร่ ได้1,000,000 high score ที่เคยทำไว้1,200,000มา ประมาณนี้ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราเอาตัวอื่นมาเล่นกันบ้าง เจอกัน